คนเรียนบาลีเนี่ยนะจะสามารถวินิจฉัยถูกผิดได้นั้นนะ ต้องมีองค์ประกอบในเบื้องต้น6อย่างวินิจฉัยนั้นเป็นอย่างที่7สุดยอด บอกได้ว่านี่ถูกนี่ผิด นั่นคือวินิจฉัย ก่อนที่จะถึงขั้นนั้นเนี่ยต้องมีองค์ประกอบ6ก่อน1สูตร2ธาตุ3ปฐมาลา4ปัจจัย5นาม6ลิง เรียกว่าขโนคือสัทธปทมาลานามและสัทธปทมาลากิริยา นามกับกิริยาแจก มีวิธีแจกปฐมาลา ต่อไปนวาธินวาธิได้แก่ปัจจัยนวาธิปัจจัยมีนุปัจจัยเป็นต้น แต่แปลง่ายว่าปัจจัยนวาธิเนี่ยแปลว่าปัจจัย
มีนุนะไม่ใช่หน้าปัจจัย
นุอาทินวาธิ แล้วก็ต่อไปนาม นามนะเป็นเรื่องของนาม สุดท้ายลิง และคำสุดท้ายคืออนุสาสนัง ลิงคานุสาสนังลิงคะบวกอนุสาสนังอนุสาสนังคำนี้แปลว่าวินิจฉัย วินิจฉัย7อย่าง1สูตร2ธาตุ3สัทธปทมาลา4ปัจจัย5นาม6ลิงและ7วินิจฉัย ติฏฐติตั้งอยู่ ชิวหักเค ที่ปลายลิ้น ยัสสะของบุคคลใด7อย่างนี้ตั้งอยู่ปลายลิ้นของบุคคลใด สะบุคคลนั้นสะก็คือโสเราเรียนสนธิไปแล้วสะศีลวาโสศีลวา สะนี่คือโสบุคคลนั้น สะ นะสะเนี่ยบุคคลนั้นพญากันรณะเกสังรี เป็นราชาแห่งป่าบาลี พญากรณะนั่นแปลว่าบาลีแปลว่าไวยากรณ์ เกสังรีแปลว่าราชสีห์เจ้าป่า เดี๋ยวนะเกสังรีจึงแปลว่าราชาแห่งป่า พญากรณะก็บาลี เป็นราชาแห่งป่าบาลี ดูนะทั้งสูตรจนถึงอนุ ถึงวินิจฉัยเนี่ยนะตั้งอยู่ปลายลิ้นนะ ไม่ใช่อยู่ในหนังสือนะ พูดง่ายๆว่าพออ้าปากเนี่ย7อย่างจะไหลพรั่งพรูออกมา เพราะมันอยู่ปลายลิ้นด้วยไม่ได้อยู่โคนลิ้นนะอยู่หมิ่นนิดเดียวเนี่ยเพียงอ้าปากเผยอก็จะไหลพรั่งพรูออกมาเลย นั่นแหละจึงจะเรียกว่าราชาป่าบาลี เพราะทุกคำที่เปล่งออกมาเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์ดุจสีหนาฏ ดุจเสียงบรรลือของพญาราชสีห์ คนจะฟังคนจะเชื่อ เพราะมีทั้งเหตุทั้งผลมีสามารถวินิจฉัยถูกผิดได้เป็นเหตุเป็นผล สูตรธาตุปฐมาลา ปัจจยานามลิงวินิจฉัย ครั้นตั้งอยู่บนปลายลิ้นของผู้ใดผู้นั้นไซเป็นราชาป่าบาลี <laughs> เดี๋ยวก็เขียนเดี๋ยวท่านอาจารย์จะลงมากำลังเขียนไม่จบ
ปาฐะกับชิวหะเคต่างกันยังไง
เดี๋ยว อะไรนะ
มุขปาฐะกับชิวหะเค
มุขปาฐะนะก็คือแปลว่าทรงจำว่าติดปากได้แต่ว่าชิวหักเคนี่ท่านพูดให้เห็นชัดๆเลยว่ายุมินนะยุมิน คือถามแล้วจะไม่อ้ำอึ้งเพียงเผยอริมฝีปากก็จะพรั่งพรูออกมาได้เลย นะ คล่องแคล่วขนาดนั้น อย่างพวกเราเนี่ยมุขปาฐะก็คือว่าแต่ว่าไม่รู้จะคล่องหรือเปล่า ยูมินแค่ปลายลิ้น แค่ขยับริมฝีปากก็เห็นปลายลิ้นนั่นแหละเท่ากับเห็นเนื้อหาทุกอย่าง เขียนคำแปลนะสูตร เขียนสูตรถูกไหมสูตร ธาตุ ปฐมาลา สูตรธาตุปฐมาลา ปัจจัย นาม ลิง และวินิจฉัย ตั้งอยู่ที่ปลายลิ้นของผู้ใด ตั้งอยู่ที่ปลายลิ้นของผู้ใด ผู้นั้น เป็นราชา แห่งป่าบาลี ผู้นั้นเป็นราชาแห่งป่าบาลี เขียนกรอนไว้ อันว่าสูตรธาตุ ปฐมาลา อันว่าสูตรธาตุปฐมาลา ปัจจยา นามลิงวินิจฉัย อันว่าสูตรธาตุปฐมาลา ปัจจยานามลิงวินิจฉัย ครั้นตั้งอยู่ บนปลายลิ้นของผู้ใด ครั้นตั้งอยู่บนปลายลิ้นของผู้ใด ผู้นั้นไซเป็นราชาป่าบาลี ทรงสูตรธาตุทั้งมาลาขึ้นใจบอกนามลิงปัจจัยได้แม่นรู้อ้าโอดหลั่งไหลถูกผิดบอกพลัน ดุจสีหางราชเลิศรู้ยิ่งผู้ปราดปรี เรียนหลักสูตรนี้จบก็จะได้หนังสือเล่มนี้แจกคนละเล่ม มีคนเขียนมาให้เหมือนกันบอกว่าสูตรธาตุมาลาทั้งนามลิง ปัจจัยทรงสมจริงแม่นรู้ อ้าอดจิตแน่วดิ่งบอกถูกดีนา ดุจสีหันราชเลิศรู้ยิ่งผู้ปราบปรี
ก่อนไม่ได้
ทีนี้ดูว่า ตั้งอยู่ที่ปลายลิ้นนะ อย่างพวกเรานี่มีอะไรตั้งอยู่บ้างแล้วตอนนี้ สูตรมีไหมตั้งแต่เรียนมาเนี่ย ยังไม่มี ขึ้นระดับที่สองจึงจะได้ท่องสูตร ธาตุมีไหม ธาตุก็ยังไม่มีอาจจะได้ฟังอาจารย์ว่าบ้างวันละตัวสองตัวอะไรอย่างเนี้ย ปฐมาลาได้บ้างหรือยังสักหนึ่งปฐมาลาไหมปุริสสัทธปฐมาลาปุริโสปุริสาได้บ้างไหม
ได้
เอาละอย่างน้อยก็ได้หนึ่งปฐมาลา ปัจจัยมีบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้เรียน
ยังไม่มีปัจจัยในนามนี่แหละ นามเรียนแล้วนิดหน่อย ลิงก็เรียนแล้วนิดหน่อยเพราะนามกับลิงจะมีอยู่คู่กัน นะรู้ทีว่านามเนี้ยเป็นนามประเภทไหน ลิงนี่เป็นลิงอะไรนะ แล้วก็สุดท้ายนั่นแหละได้ครบหกเบื้องต้นนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถวินิจฉัยบทบาลีต่างๆได้ วินิจฉัยได้ทั้งรูปศัพท์วินิจฉัยได้ทั้งเนื้อความ นะ เห็นก็จะรู้ทันทีว่าคำนี้ถูกคำนี้ผิด เดี๋ยวจะนิมนต์ท่านอาจารย์ ลงมาพบพวกเราก่อน ราชสีห์เนี่ยเป็นยอดของสัตว์ป่าทั้งหลาย นั้นถ้าเข้ามาใน บาลีเนี่ยเหมือนเข้าป่าดงดิบอะ มองไม่เห็นเดือนไม่เห็นดาวไม่เห็นตะวัน งั้นต้องเรียน6อย่างนะจะได้อย่างที่7อย่างที่7จะได้อัตโนมัตินะ วินิจฉัยจะได้อัตโนมัติถ้าได้6อย่างแล้ว